คลิปนี้อัปเดตรถตู้เข้าใหม่ที่เพชรยนต์มีรุ่นอะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วมีตัวแรก item เข้ามาใหม่สวยงาม1คัน สวยงามมากๆค่ะ มีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวนะคะ ใครสนใจรถตู้เล็งตามหารถตู้ว่าใช้งานอยู่บอกเลยคลิปนี้ห้ามพลาดเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมี่กันแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นคลิปสุดพิเศษเลยเอมี่พามาเปิดกรุโกดัง 3 นะคะเป็นโกดังรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นะแล้วคลิปนี้เอมมี่คันรถตู้เด็ดๆเข้าใหม่ มาให้ได้ชมได้เลือกได้ซื้อกันค่ะนะคะบอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์เนี่ยเหมือนกับมาช้อปปิ้งในห้างเลยค่ะนะคะมีรถให้เลือกมากมาย หลายคันหลายรุ่นหลายราคานะคะสภาพเกรด A สวยทุกคันจริง ๆ ค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่ตามหานะรถตู้ไว้ใช้งานโฉมหน้าสั้นหน้ายาวนะคะราคาสบายๆบอกเลยว่าคลิปนี้พามาชมกันแบบจัดเต็มเลยเรียวๆกันเลยค่ะนะคะก็คลิปนี้นะคะใครสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยเลยด้วยนะคะแล้วก็หรือใครสนใจเนี่ยนะคะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะน้องแอดมินรอรับสายทุกๆท่านอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันคันแรกกันเลยค่ะนะคะตรงนี้จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้นะคะเป็น commuter นะคะ 3.0 นะเป็นโฉม กันดั้มหลังคาสูงนะคะคันนี้นะรถปี 2018 เกียร์ manual ราคา 789,000 บาท รถสีบรอนซ์เงินนะคะสวยมากๆคันนี้เพิ่งมาใหม่ รถเพิ่งเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นะคะพี่ดูสภาพแรกเข้าค่ะนะคะสภาพแรกเข้าก็ เรียวๆเลยประมาณนี้นะคะตัวล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆค่ะรับประกันเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกอใหม่แล้วตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะคันนี้นะคะเลขไมล์ 144,000 กิโลค่ะใครสนใจเนี่ยจดจำเลขทะเบียนไว้นะหรือแคปหน้าจอนะ จำป้ายทะเบียนไว้แล้วก็ทักหาน้องแอดมินโทรหาน้องแอดมินแจ้งได้เลยว่าดูคลิปเอมมี่มาคลิปนี้สนใจรถตู้คันนี้พร้อมจองพร้อมจบได้เลยนะคะนี่สวยๆเลย commuter เกียร์ manual นะคะไมล์ 140,000รถมือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะที่เข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะตลอดการใช้งานค่ะนะคะป้ายทะเบียนฮอนฮูออ่าง 4802 กรุงเทพมหานครค่ะรถของเราทุกคันเนี่ยเป็นป้ายฟ้าหมดเลยนะคะไม่เคยจดสาธารณะไม่เคยวิ่งป้ายเหลืองนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยไว้ใจได้เลยค่ะตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำนะคะหรือย้อมแมวขายทุกกรณีเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ นี่นะคะที่เปิดคลิปไปตอนแรกว่าแร่ไอเทมเข้ามาใหม่นะบอกเลยว่าตอนนี้ตลาดมือสองหายากมากๆสำหรับ Ventury นะคะคันนี้ 3.0 ตัว V ดีเซลนะคะเกียร์ออโต้นะคะปี 2017 ค่ะนะคะเป็นรถที่เหล่าดารานักร้องเซเลบนะคะหรือรถครอบครัวนะคะที่แบบ ให้ความสนใจแล้วอยากจะได้ไปครอบครองนะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้เป็นดีเซลนะคะที่หายากเลยคือสีขาวมุกแล้วคันนี้เลขไมล์แค่แสนโลเท่านั้นนะไมล์แค่104,000นะไมล์104,000 กิโลน้องตะวันค่ะให้ดูรอบๆคันเลยบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งมาใหม่เมื่อวันก่อนนี่เองยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยค่ะนะคะตัวรถสวยสมบูรณ์สภาพดีภาษีปี 69 พรบต่อให้ใหม่นะคะ Ventury ดียังไงนะ Ventury เนี่ยจะได้เป็นรถประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวาภายในนะคะเรียบหรูดูแพงนะคะเหมาะกับแบบใครหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะครอบครัวหนึ่งเนี่ยมี6ท่าน8ท่าน Ventury ตอบโจทย์แน่นอนแล้วคันนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 บาทตลอดสัญญาค่ะนะคะอันนี้คือฟรีดาวน์นะหรือลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากจะดาวน์ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำค่ะดาวน์เยอะค่างวดรถเยอะนะคะแล้วแต่คุณลูกค้าเลยสำหรับคันนี้สวยงามมากๆป้ายทะเบียน 3911 นะคะป้ายทะเบียน 3911 รถ Ventury 3.0 ออโต้เกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะราคา 799,000 บาทซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะสนใจจัดได้เลยนะคันนี้จำป้ายทะเบียนจดจำตัวรถไว้เลยนะคะสวยงามนะคันนี้น่าใช้งาน นะคะ แล้วคันนี้นะคะนี่เลย commuter อีกหนึ่งคัน Toyota Commuter นะคะเกียร์ manual นะตัวนี้ปี 2018 นะคะเป็นภายในเนี่ยเบาะ VIP นะเบาะหนัง3แถว VIP สภาพสวยมากๆนะคะสภาพสวยมากๆเลยนะให้ดูรอบคันกันแบบชัดๆจัดนี่เลยได้เป็นล้อแม็กน้องตะวันค่ะให้ดูล้อแม็กหน่อยนี่เห็นไหมคะหน่วยงานเนี่ยเปลี่ยนล้อแม็กมานะคันนี้นะคะเปลี่ยนล้อแม็กมา สวยๆนะคะคันนี้ล้อแม็กขอบ15ค่ะ สวยงามมากๆนะ เผื่อใครสนใจนะคะก็มาเลือกชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยที่เพชรยนต์นะมาหาเอบี้ได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะนะคะรถสวยสภาพดีมากๆนะนี่ รับประกันโครงสร้างนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ศูนย์ครบถ้วนมากๆนะคะไม่มีชนหนักไฟไหม้จมน้ำกับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนค่ะนะคะแล้วตรงนู้นมีอีกหลายคันเลยน้องตะวันนี่ลูกค้ากำลังดูอยู่ด้วยเอาแบบเรียวๆนะคะก็ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะเดินทางมาจากต่างจังหวัดแต่ตีหนึ่งเพื่อจะมาดูรถที่เพชรยนต์บอกเลยว่าลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องรถยนต์มากเลยนะคะซื้อรถต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยซื้อรถที่ต่างจังหวัดค่อนข้างแพงเพราะว่ามันจะมีค่าขนส่งค่าขนย้ายค่านั่นค่านี้คือบวกเข้าไปเนี่ย 50,000 60,000 นะคะคนก็เลยนิยมมาเลือกซื้อกันที่เพชรยนต์นะที่กรุงเทพกันซะส่วนใหญ่ราคาถูกค่ะ นะนี่ สวยๆเลยแล้วพี่ดูค่ะนะคะน้องตะวันจะให้ดูรถ commuter เข้าใหม่นะให้ดูรถเข้าใหม่ นี่สวยๆค่ะป้ายทะเบียน 9360 คันนี้ 3.0 manual ปี 19 เลขไมล์ 80,000 นะคะเลขไมล์ 80,000 คันนี้ นะ นี่ ไมล์ 83,000 นี่ดูสภาพตัวรถรอบคันรถอ้าวไม่ล็อกด้วยเป็นใจมากๆคันนี้น่าขายเลขไมล์น้อยไมล์ 80,000 กิโลคุณพี่นะเผื่อใครสนใจนะคะจัดได้เลยมีจอมาให้นะคะอุ้ยมีจอกลางด้วยน้องตะวันจ๋าหนุนจอกลาง เห็นไหมมีจอกลางมาให้นะคะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยพร้อมกับดอกลำโพง2ดอกใหญ่ๆเบสเติบๆนะคะใครที่อยากได้รถตู้ไว้ใช้งานเอาไปขับขี่ใช้งานในครอบครัวหรือเอาไปใช้งานในธุรกิจส่วนตัวหรือเอาไปรับจ้างได้หมดเลยนะคะจดป้ายเหลืองก็ได้นะแค่มาคุยรายละเอียดกันนะอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่า ซื้อได้ นี่สวยๆมากๆแต่ละคันของเรารับประกันโครงสร้างเลยคุณลูกค้าจ๋า กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเห็นไหมคะป้ายทะเบียน 9360 กรุงเทพด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ค่ะ นะคะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้น้องตะวันเดี๋ยวพาดูด้านในหน่อยปะคันนี้ไหนๆก็ประตูเปิดแล้วเดี๋ยวพาดูกันแบบ อึ๊บ นี่เลยคุณพี่จ๋าดูภายใน เห็นไหมเบาะหนัง VP สีเทาอ่อนๆนะคะเรียบหรูดูแพง luxury มากๆเบาะนั่ง3แถว3ที่นั่งนะคะ9ท่านเป็นไงนะคะนั่งสบายๆใครเอาไปนำเที่ยวเอาไปใช้ในแบบธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยเห็นไหมคะ บุการก็คือบุหนังอะไรพวกนี้นะคะตรงคอนโซล มีลำโพงมีอะไรให้หมดเลยโอเคนะคันนี้สภาพดี รถมือเดียวป้ายแดงค่ะนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำซึ่งลูกค้าเนี่ยได้ไปคุ้มค่าแน่นอนเป็นรถหน่วยงานนะคะเป็นรถหน่วยงาน คันนี้ commuter ไมล์ 60,000 ไมล์ 60,000 ล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวขอเปิดหน่อย 3.0 เกียร์ manual นะคะเลขไมล์ 60,000 กิโลนะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ 3.0 manual ไมล์ 67,000 ราคา 799 นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ผ่อนแค่ 14,000 บาทคันนี้นะคะนี่รถสวยอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นจดจำป้ายทะเบียนไว้เลย 8332 กรุงเทพค่ะป้ายฟ้านะคะรถไม่มีประวัติชนหนัก นะใครสนใจ ขอชมภายในก็ได้นะติดต่อสอบถามทักกันเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยรับประกันเลยว่านะคะของพนักงานที่เราเนี่ยบริการ ด้วยใจนะคะบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะนะคะแล้วที่เอมมี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะรถที่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพมีทุกรุ่นเลยรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวรถตู้ อยากได้ราคาเท่าไหร่อยากได้รถรุ่นไหนมาสอบถามกันได้เลยพี่แต่คลิปนี้มี่จะมาย้ำเรื่องรถตู้ก่อนนะเพราะว่ารถตู้เราเนี่ยมีเยอะมากๆและลูกค้าแถบๆแบบภาคใต้หารถตู้กันเยอะนะคะสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยจากพี่จ๋านี่ หน้ายาว มาถึงในช่วงโฉมหน้ายาวกันแล้วเลขไมล์ 80,000 Toyota Commuter เนี่ยเครื่องยนต์ 2.8 นะ 2.8 ดีเซลนะคะเกียร์ออโต้ปี 22 เลขไมล์ 80,000 โล คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางนะคะ ได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อยเลยตกวิ่งปีละประมาณ 25,000 กิโล ตกวิ่งปีละ 25,000 กิโล ถือว่าใช้งานได้แบบโอเคเลยนะ ไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ นี่ดูรอบคัน รับประกันโครงสร้างบอดี้สวยหมด จดจริงๆ คันนี้ ด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมคะนี่ สวยๆเลยไปนะคะคันนี้สภาพดีนะใครสนใจจัดจองได้เลยคันนี้นะคะ ดาวใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 200,000 นะคะโฉมหน้ายาวเนี่ยจัดได้อยู่ประมาณล้านนิดๆนะคะคันนี้ 1,250,000 บาทเผื่อใครชอบ แล้วก็หน้ายาวเป็นไงมีอีกหลายคันเลยโฉมหน้ายาว คันนี้ 4643 ป้ายทะเบียนเลขไมล์ 30,000 น้องตะวัน ไมล์น้อยมาก commuter 2.8 หน้ายาวนะคะตัวดีเซลเลขไมล์ 37,000 กิโลรถหน่วยงานมือเดียวนะเป็นรถหน่วยงานราชการแต่ไม่บอกว่าราชการไหนนะคะแต่รถหน่วยงานราชการจริงๆนะคะเช็คประวัติศูนย์ได้คันนี้เนี่ย 1,179,000 บาทรถปี 2020 ค่ะนะคะใครหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่ราคา ดีไม่น้อยนี่คันนี้เลยนะคะโฉมหน้ายาวโอ้โหสวยงามมากๆเป็นรถแบบ commuter ที่ปรับเปลี่ยนโฉมออกมาจากตัวโฉมหน้าสั้นกันดั้มหลังคาสูงออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลงตัวมากๆคันนี้นะคะเห็นไหมคะนี่บอดี้เดิมมากๆแล้วก็อีกคันหนึ่งก็มีให้นะไมล์ 38,000 คันนี้ไมล์ 37,000 คันนี้ไมล์ 38,000 ไมล์น้อยมากๆคุณพี่นะคันนี้ commuter 2.8 หน้ายาวตัวดีเซลอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกันคันนี้ราคา 1,179,000 บาทค่ะเคาะได้เลยใครสนใจจับจองกันได้เลยพี่เอกสารไม่ยุ่งยากเนี่ยคะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อในนามบริษัทก็ได้ต่างชาติซื้อก็ได้ขอเอกสารครบนะคะนี่เลย เห็นไหมคะรอบคันก็คือสวยงามหมดจดมากๆไหนดูข้างหลังกันหน่อย สำหรับตัวข้างหลัง ข้างหลังก็เหมือนกันทั่วไปนะคะเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรแปลกใหม่ นี่ค่ะ ค่อนข้างแบบ ลงทุนนิดนึงนะพามาชมกันแบบ สวยๆนะคะคันนี้ บันท้ายมีกล้องมองหลังมีกล้องให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะแล้วก็มีหน้าจอมีอะไรให้หมดเลย อีกคันหนึ่งโฉมหน้าสั้นน้องตะวันคันนี้ นะคะก็ตามที่แจ้งไปต้นคลิปเลยว่าคลิปนี้ขอเร็วๆนะคะเพราะว่าด้วยสถานที่มันคับแคบนะคะจัดความสวยงามไม่ได้อ่ะคันนี้ไม่ล็อก อ่ะคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ commuter 3.0 เกียร์ manual หรือเปล่า คันนี้เกียร์ manual นะคะ รถปี 2018-19 อยู่เนาะคันนี้เนาะ ปี 19 เลขไมล์58,000นะคะเบาะคู่หน้า captain seat ค่ะ เบาะด้านหน้า 2 นะคะ ด้านหลัง 4 นะ มีจอกลางให้นะคะ มี ลำโพงให้หมดเลยคันนี้ นะคะเผื่อถูกใจ จัดจองกันได้เลยพี่จ๋าในราคา 789,000 บาทค่ะ 789 คันนี้นะคะ จัดได้เลยนะล้อแม็กขอบ 15 นี่ ป้ายทะเบียน 8324 นะคะเผื่อใครดูคันนี้แล้วถูกใจอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติม ก็คันนี้เลยพี่ เอาไปเอาง่ายๆนะคะ commuter เนี่ยใช้จบเลยนะใช้จบเลยนะคะดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะแล้วก็ เครื่องยนต์ทนมากๆจริงๆนะคะของ Toyota นะอ่ะคันนี้อีกหนึ่งคันและที่สวยน่าใช้งาน แล้วก็คันนี้หน้ายาวค่ะนะคันนี้โฉมหน้ายาวเหมือนจะเป็นเกียร์ manual หรือเปล่าคันนี้เกียร์ออโต้ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดตัวรถแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ commuter สะอา 2.8 นะคะตัวดีเซลโฉมหน้ายาวป้ายทะเบียน 8302 กรุงเทพค่ะนะคะ8302 กรุงเทพ รถสีขาวนะคะรถสีขาว ด้านในได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคันนี้สภาพสวย สภาพสวยเลย เผื่อใครหาอยู่นะคะ 2.8 หน้ายาวปี 20 นะคะ คันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโล ราคา 1,179,000 บาท 1,179,000 บาทค่ะพี่ เผื่อใครชอบสีขาว ใครอยากได้สีขาวอยู่ กระจกเดิมทุกบานนะคะ กระจกเดิมทุกบาน รถไม่มีตัดต่อตัดแต่ง ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้หาใครหาอยู่จัดได้เลย ตัวนี้ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ คันนี้อะไรเอ่ย commuter เข้าใหม่ 8357ป้ายทะเบียน นะคะ 8357 คันนี้ 3.0 manual นะคะ ปี 2019 เลขไมล์50,000 ราคา 799,000 บาทเนี่ย คันนี้เพิ่งมา คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งมาค่ะนะคะ ล็อกหรือเปล่า อ่ะ ล็อก นะเพิ่งมา ภายในได้เป็นเบาะหนัง VIP นะคะ ล้อแม็กขอบ 15 รถสีบรอนซ์เงินสีสวยเดิมหมดเลยตัวนี้นะคะ รถสภาพสวย ไม่มีชนหนักค่ะ นี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ลูกค้าจะได้เห็นสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ ยังไม่ได้เก็บงาน แล้วยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เห็นไหมคะ รถสวยอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันป้ายทะเบียน8357 นะคะเผื่อพี่สนใจนะคะ พี่ชอบ พี่อยากได้ พี่ก็จัดได้เลยค่ะ คันนี้เข้าใหม่เหมือนกันป้ายทะเบียน 579 นะคะทะเบียน 579 3.0 manual ปี 2019 ราคา 799,000 บาท ได้เป็นเบาะหนังใหญ่ 3 แถวนะคะ ภายในเบาะหนังสีเทานะคะ สภาพสวยไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกับสีกอไม้นะคะ รถสภาพดีเนียนกริบ จัดกันได้เลย ไปทะเบียน579นะได้เลข3หลักนะคะนี่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันรถหน่วยงานนะคะรถมือเดียวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัวรถสวย เห็นไหมคะสีเดิมหมดเลยได้ยินไหม นี่ เพิ่งมาได้ประมาณ2วันคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็สีขาวคันด้านข้าง คันนู้นสีขาวนะคะ ป้ายทะเบียน3406โอเคคันนี้ commuter ปี19สีขาวไม่ 70,000 นะคะราคา779 779,000 บาทนี่ฮะใครหาออโต้ใครหารถตู้เกียร์ manual นะคะคันนี้เลยสีขาวภายในเบาะหนัง VIP 3 แถวใหญ่นะคะเลขไมล์แค่ 70,000 กิโลไมล์ 70,000 ไมล์น้อยนะคะไมล์น้อยสภาพดีนะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ15แม็กแต่งซิ่งเนี่ยเท่ๆเลยไปดูภายในกันหน่อยคันนี้เลขไมล์น้อยไมล์ 70,000 แล้วก็ราคากำลังดีค่ะได้เป็นเบาะหนังเห็นไหมคะเบาะหนัง3แถวเบาะหนังใหญ่ มีที่พักแขนมีที่อะไรให้ใครหารถไว้รับส่งผู้โดยสารนะคะนำทริปท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็เอาอย่างเงี้ยไปใช้งานนั่งได้หลายท่านนะคะ ก็อีกหนึ่งรุ่นที่น่าแนะนำที่อยากขาย เนาะอีกคันหนึ่งน้องตะวันจากคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคันนี้ commuter นะคะ 2.8 ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะราคา 1,120,000 บาทค่ะนะคะ 1,120,000 บาทนะคันนี้เป็นรถตู้ commuter นะคะนี่รถโฉมหน้ายาว นะรถโฉมหน้ายาวสีบรอนซ์เงินป้ายทะเบียน544ป้ายทะเบียน544นะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะนะคะปี 19.20 1,120,000 บาทรถหน่วยงานปลดระวางนะคะรถหน่วยงานปลดระวางสภาพสวยไม่มีชนหนักมีการตรวจสภาพตัวรถไปแล้วถึง274จุดด้วยกันนะคะสามารถทักมาขอผลลิงก์ตรวจรถได้เลยคันนี้นะคะนี่สวยๆอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันนะคะวันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่กันแบบเรียวๆเปิดกรุ นี่ค่ะเห็นไหมคะตัวรถ รับประกันโครงสร้างนะคะถ้าชนหนักเราไม่รับซื้อเข้ามา ถ้าชนหนักเนี่ยเราไม่รับซื้อเข้ามาขายนะคะซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยว่าเพชรยนต์ของเราเนี่ยคัดเลือกแต่รถดีๆสวยๆมาให้กับพี่ๆได้ดูกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาชมรถที่เพชรยนต์อยากจะมาหาเอมมี่ที่เพชรยนต์นะคะก็มาได้เลยนะคะที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะและนี่เป็นรถเข้าใหม่เนี่ยนะคะมาประมาณอีกประมาณ100กว่าคันนะเรากำลังรองรับสาขาสุวินทวงศ์นะคะซอยติดกับ 48นะคะแถวกรมที่ดินหนองจอกนะคะใครอยากเห็นนะคะก็มาชมกันได้เลยน่าจะเสร็จประมาณเดือนหน้านะคะมาหาเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์สาขาใหม่เรามีทั้งไทยพัฒนะคะมิชลินช่วงลงช่วงล่างลงหมดเลยใหญ่อลังการกว่าเดิมแน่นอนค่ะนะคะแล้วคลิปนี้ใครดูคลิปนี้นะคะแล้วสนใจเนี่ยรถตู้ คันไหนทะเบียนไหนก็กลับไปแคปทะเบียนแล้วก็แจ้งแอดมินให้เลย ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ บอกเลยว่าจบทุกคันดันทุกเคสดันสุดแน่นอนค่ะนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามจนจบคลิปนี้นะคะ พูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เรามาลุ้นกันค่ะว่าเพชรยนต์ของเรานะคะ จะนำรถอะไรมาให้ได้ดูกันอีกนะคะ แล้ววันนี้เอมมี่นะคะและน้องตะวันตากล้องนะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ